ว่าก็ว่านะ อันนี้มาบ่น คือก็ไม่เข้าใจฝรั่งที่เนี่ยนะคะ ที่ที่เราเห็นยกตัวอย่างเคสหนึ่งก็คือ เมียเก่าของลุงเนี่ย คือนางเพิ่งจะอายุ สี่สิบห้า เองนะ ทำงาน ตลอดชีวิตการทำงานของนางก็ประมาณ สิบ ปีนะคะทำมา สิบ ปี แล้วทีนี้ ทำงาน care นะคะ ดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ แล้วทีนี้ นางก็ลาออก ลาออกเพราะว่า ให้เหตุผลว่าโดนเขาร้องเรียนคนป่วยร้องเรียนว่าทำร้ายร่างกายนะ ทีนี้หลังจากลาออกก็มาอยู่บ้านเฉยๆ แล้วทีนี้ก็ป่วยเป็นโรคที่เขาเรียกอะไรอะ ชอบซื้อเสื้อผ้า ชอบซื้อมือสอง คือเห็นอะไรถูกๆซื้อหมดแล้วเอามากองสุมๆ คือสะสมขยะในบ้าน คือป่วยชนิดหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้ จะไปหางานทำก็หาได้นะคะ แต่แต่เธอไม่ไปหางานทำคือเธอมีลูกกับแฟนคนใหม่ที่ไม่ได้จดทะเบียนกันนะคะ อาศัยอยู่บ้านเดียวกัน แต่ วันทั้งวันก็ ไปอยู่ที่บ้านลูกสาว คนนู้นคนนี้บ้างนะคะ ไปอยู่บ้านเพื่อนมั่งบ้านพ่อแฟนมั่ง เพราะว่าบ้านตัวเองรกมาก เพราะจากของที่เธอซื้อมานะคะขนคือไม่ไม่มีที่จะอยู่เลย แล้วทีนี้ลูกๆต่างบอกว่าทำไมแม่ไม่ไปหางานทำ แล้วก็มาบ่นว่าไม่มีงานไม่มีเงินใช้อย่างนั้นอย่างนี้นะ เธอก็บอก ก็ฉันได้เงิน benefit ในการช่วยไง คืออาทิตย์ละ หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะคะ คือตกเป็นเงินไทยก็ สี่พันกว่าบาทเนาะ เธอก็บอกเธอพอใจในตรงนี้แล้วก็แฟนของเธอก็ช่วย support อยู่ แล้วก็ไปกินตามบ้านของพวกเธอไง คือฉัน ฉันไม่เห็นจะต้องทำอะไรเลย ก็ไปบ้านพวกเธอก็ไปกินข้าวบ้านเธอ ไปใช้ไฟบ้านเธออาบน้ำอาบอะไรเสร็จ ฉันก็กลับมานอนที่บ้านฉัน ฉันไม่เห็นจะต้องจ่ายค่า อะไรเลย เธอบอกแบบเนี้ยนะคะ แล้วทีนี้ คือก็เข้าใจนะว่าเธอเธอทำงานเสียภาษี มาสิบปีนะคะ แต่ทำไมเธอไม่คิดถึงอนาคตว่าเฮ้ย ถ้าทำงานอายุไม่ครบเออไม่ไม่ครบตามเป้าคือสามสิบห้าปีหรือเท่าไหร่ป้าแก้วก็จำไม่ได้เนาะ มันจะได้ เงินเงินบำนาญเต็มไงฮะ อย่างเราคนเอเชียหรือคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานเนี่ย เราก็ต้องทำงานเพื่ออยากได้เงินบำนาญเพื่อที่จะไปกินตอนแก่เนาะแต่ฝรั่งจริงๆที่เนี่ยบางคนนะคะ บางคนป้าแก้วเน้นบางคนที่ขี้เกียจ คือไม่สนใจอะกูจะเอาเงินช่วยเหลืออย่างเดียว แล้วเธอก็หลอก เอ่อ หลอกเจ้าหน้าที่นะคะว่าเธออยู่ตัวคนเดียว อ่าแล้วก็มีลูกสาวแล้วก็ป่วย เธอก็ป่วยนะเขาก็เลยช่วยเหลือเงินส่วนนี้มาให้นะคะ แต่ถ้าถ้าสมมุตินะคะ อ่า ทุจริตยักยอกแบบเนี้ย ถ้าโดนจับได้หรือมีคนร้องเรียนขึ้นมา เธออ่วมเลยนะคะ เผลอๆติดคุกด้วย แต่เธอก็ no สน no care เนาะซึ่งซึ่งอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็รู้ว่ามันมันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่เอาเคสแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังว่า เฮ้ยทำไมเจ้าของประเทศแท้ๆเขาถึงไม่ไม่ worry ไม่อะไรกับเงิน เงินบำนาญในส่วนนี้เลย แต่แต่เราคนต่างด้าวแท้ๆเรามากังวลเรื่องเออทำงานหนัก กลัวแต่จะไม่มีงานทำกลัวแต่จะไม่มีเงินนะคะแต่พวกเขาก็แบมือขอเงินจากรัฐบาลแบบ no สน no care นะคะเอาละค่ะฟ้าแก้วก็มาบ่นเรื่องของชาวบ้านให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่ที่เห็นนะคะ อยู่ที่เนี่ย ฝรั่งถ้าขี้เกียจขี้เกียจจริงๆ ขี้เกียจมาก สุดๆ